เรียนท่านประธาน คณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางสาวจิดาภา พรมโท นักเรียนโรงเรียนกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมประกวดสุนทรพจน์ ในหัวข้อที่อยู่ในความสนใจของท่านทั้งหลาย นั่นคือ เทคโนโลยีเมตาเวิร์สกับความท้าทายของกฎหมายไทยในโลกเสมือนจริง ขอเชิญรับฟังได้ณบัดนี้ค่ะ ทุกวันนี้ไม่ว่าเราจะหันซ้ายก็ AI หันขวาก็ไทยแลนด์ 4.0 หันหน้าก็เมตาเวิร์ส หันหลังก็ดิจิทัล เราจึงไม่สามารถปฏิเสธได้เลยค่ะ ยุคปัจจุบันของเราคือยุคโลกเสมือนจริงครองเมือง หลายๆ คนคงมีคำถามติดอยู่ในหัวเหมือนกับดิฉันใช่ไหมคะ ว่า Metaverse คืออะไร ทำไมใครต่อใครถึงพูดถึงแต่ Metaverse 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 จากการค้นคว้าจากสำนักงานราชบัณฑิตยสภา ได้นิยาม Metaverse ไว้ว่า จักรวาลนฤมิตหรือชุมชนโลกเสมือนจริง ทว่าในช่วง2ทศวรรษที่ผ่านมา ประเทศไทยกำลังถูกท้าทายครั้งยิ่งใหญ่จากการพัฒนาที่รวดเร็วของโลกแห่งโอกาส โลกแห่งความหวัง และโลกแห่งอุดมคติ ในทุกๆมิติของการพัฒนาด้านเศรษฐกิจ มิติด้านการแพทย์ มิติด้านสังคมวัฒนธรรม มิติด้านธุรกรรมทางการเงิน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มิติด้านกฎหมาย ตัวอย่างคดีที่สำคัญเช่น คดีอาชญากรรมของแก๊งลาซารัสกรุ๊ปที่โจรกรรมเงินคริปโตมูลค่ากว่า 50,000 ล้านบาท คดีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตามชายแดนไทยกัมพูชา ที่มูลค่าความเสียหายเฉลี่ยวันละ 80 ล้านบาท คดีล่วงละเมิดทางเพศทางออนไลน์ของประเทศไทย เป็นหนึ่งใน 25 ประเทศที่อยู่ในระดับที่น่ากังวล ปีละ 540 คดี คดีเว็บพนันออนไลน์เครือข่ายแม่มน ที่เชื่อมโยงกับการฟอกเงินระหว่างประเทศ คดีนกพิราบที่ถูกจับในอินเดีย ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นสายลับของจีนในการโจรกรรมข้อมูล ทุกท่านที่เคารพคะ ภายหลังจากภาพยนตร์เรื่อง Ready Player One ในปีคศ 2018 ก่อให้เกิดกระแสเรียกร้องให้ปรับปรุง เปลี่ยนแปลง และนำพาการพัฒนาประเทศให้ก้าวทันโลกที่ทุกคนต่างใฝ่ฝันและโหยหาเป็นอย่างมาก ซึ่งเหตุผลหลักสำคัญที่ทำให้คนยุคใหม่เลือกที่จะไปใช้ชีวิตในโลกเสมือนจริง ก็เพราะเขาเหล่านั้นหมดศรัทธาต่อการพัฒนาประเทศของผู้นำที่ล้มเหลว แตกแยก ชิงดีชิงเด่น บังคับการใช้กฎหมายอย่างไม่เป็นธรรม มือใครยาวสาวได้สาวเอา จนกลายเป็นเทรนด์ติดทวิตเตอร์และก่อให้เกิดคำถามกลางใจคนหนุ่มสาวว่า เราจะมีคุณภาพชีวิตแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน ท่านคณะกรรมการที่เคารพคะ โลกสมัยใหม่ได้ปรับเปลี่ยนพลวัตของผู้คนในสังคมไปอย่างสิ้นเชิง กฎหมายไทยจึงจำเป็นต้องปรับปรุง เปลี่ยนแปลง และพร้อมรับความท้าทายของโอกาสที่จะเกิดขึ้นด้วยความรวดเร็ว แม่นยำ และมีประสิทธิภาพ ดิฉันจึงขอเสนอแนวทางการพัฒนากฎหมายไทย ดังนี้ค่ะ 1. การพัฒนากฎหมายในโลกดิจิทัลให้ครอบคลุมโลกเสมือนจริง 2. ควรมีกฎหมายเฉพาะกิจกรรมของชุมชนเมตาเวิร์ส 3. การเจรจาระหว่างประเทศในมิติใหม่ต้องมีสนธิสัญญาเสมือนจริง 4. การเข้าถึงภูมิรัฐศาสตร์เชิงพื้นที่ในการใช้กฎหมายร่วมกัน ดิฉันเชื่ออย่างเป็นอย่างยิ่งค่ะว่า ถ้าหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ทั้งระดับภูมิภาคและภูมิโลก ตระหนักและร่วมมืออย่างจริงใจต่อพันธกิจโลก สังคมไทยและสังคมโลกจะได้ประโยชน์อย่างสูงยิ่งจากการพัฒนาของโลกที่ได้ชื่อว่า เมตาเวิร์ส ขอบพระคุณค่ะ